คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการทำความสะอาดเจ้าตัวคอมพิวเตอร์กันนะครับ อันนี้ก็คือคอมเดสก์ท็อป PC ที่ไม่เคยแกะทำความสะอาดมาเลยนะ 2-3 ปีได้แล้ว บอกเลยว่าคือฝุ่นเพียบมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือต้องมีตัว Blower อันนี้นะครับ ไว้สำหรับเป่าฝุ่นนะ หรือว่าจะใช้พวกแก๊สกระป๋องในการเป่าฝุ่นก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาก็คือต้องมีพวก Contact Cleaner นะครับ หรือว่าน้ำยาทำความสะอาดแผงวงจรนะครับผม อันนี้คือมี 2 ยี่ห้อเลยนะครับ ก็คือสามารถฉีดพวกเมนบอร์ดฉีดพวกแรมได้ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับก็เป็นพวกผ้าใช้สำหรับทำความสะอาดนะครับผมก็เป็นผ้าแห้งผ้าไมโครไฟเบอร์ อันนี้คือได้หมดเลยนะ แล้วก็จะมีพวกแปรงปัดฝุ่นนะครับไว้สำหรับแปรงพวกเมนบอร์ดอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีไขควงนะครับ ไว้สำหรับไขตัว sink CPU หรือว่าตัวการ์ดจอมาทำความสะอาดได้นะครับ ก็จะมีตัวซิลิโคนนะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยนซิลิโคนนะเผื่อใครแบบใช้มาหลายปีมันแห้งหมดแล้วนะก็มาเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ พวกชิดชู่นะไว้สำหรับเช็ดซิลิโคน พวกตะเกียบ หรือว่าพวกไม้จิ้มฟันอะไรแบบนี้เนี่ยไว้สำหรับขัดตัวพัดลมไม่ให้ใบพัดมันหมุนเวลาเราเป่าตัว blower นะ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือยางลบไว้ไปขัดหน้าสัมผัสตรงขาแรมนั่นเองนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะก็คือตัวแมสนะครับใส่หน้ากากเลยนะตอนที่เป่าฝุ่นคอมนะครับบอกเลยว่ามันฝุ่นเยอะจริงๆ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปแกะทำความสะอาดตัวคอมพิวเตอร์กันดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องถอดปลั๊กด้านหลังออกให้หมดนะครับแล้วก็ปิดตัวสวิตช์ power supply ให้เรียบร้อยด้วยนะอันนี้คือปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถอดพวกกระจกอะไรเนี่ยออกไปด้วยนะครับยกไปในตัวเคสเพียวๆก็พอนะครับเดี๋ยวกระจกมันแตก เอากระจกเก็บไว้เลยนะครับวางไว้ที่พื้นนะเดี๋ยวเรายกตัวเคสนี้ไปทำความสะอาดกันครับ อันดับแรกพอถอดกระจกออกมาแล้วเนี่ยก็เอาพวกฟิลเตอร์ดักฝุ่นต่างๆออกให้หมดนะรวมถึงแกะหน้ากากด้านหน้าออกด้วยถ้าแกะได้ จากนั้นเราก็ทำการเป่าฝุ่นตัวเครื่องนะครับโดยพยายามอย่าให้พัดลมหมุนนะเดี๋ยวไฟมันจะไหลย้อนกลับนะครับคอมอาจจะไฟไหม้ได้เลย แนะนำว่าให้หาอะไรมาขัดตัวพัดลมไว้นะครับอย่างในคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้ไม้จิ้มฟันในการขัดพัดลมไว้นะ ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยถ้าไม้จิ้มฟันขัดไม่ได้เนี่ยก็ใช้มือจับตัวใบพัดพัดลมแทนเอานะ พวกตะแกรงแล้วก็พวกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยสามารถใช้พวก blower เป่าฝุ่นออกได้เลยนะครับถ้าฝุ่นมันออกไม่หมดเนี่ยก็ใช้พวกผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับบิดให้แห้งแล้วก็เช็ดออกนะ พอเราเป่าฝุ่นเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ใช้พวกแปรงนะครับปัดฝุ่นต่างๆตามตัวเคสตามซอกต่างๆนะให้สะอาดนะครับในขั้นตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะหลังจากปัดเสร็จแล้วนะครับก็เป่าฝุ่นอีกสักรอบหนึ่งนะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับแบบง่ายๆนะสำหรับใครที่แบบไม่อยากแกะพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อะไรออก ทีนี้ใครที่พอมี skill ช่างนะครับพอถอดอุปกรณ์อะไรเป็นเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือถอดพวกการ์ดจอออกก่อนนะครับไขน็อตดึงสายไฟเลี้ยงออกนะแกะออกมาทำความสะอาดนะครับใช้ blower เป่าฝุ่นใช้แปรงปัดทำความสะอาดเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนซอกตามใบพัดเนี่ยถ้าผ้าเช็ดไม่ถึงนะครับก็ใช้ตัว cotton bud ในการทำความสะอาดตัวใบพัดได้แนะนำว่าค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะเพราะอาจจะทำให้ตัวใบพัดเนี่ยเสียหายได้แล้วก็ถ้าใครที่แบบอยากจะแกะการ์ดจอมาทาซิลิโคนใหม่เนี่ยอันนี้ก็คือแนะนำว่าถ้าจะทำนะครับควรทำตอนที่การ์ดจอหมดประกันไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวการ์ดจอเนี่ยจะมีวอยตรงหัวน็อตไว้อยู่นะครับซึ่งแอดมินบอลเนี่ยก็เคยทำคลิปสอนวิธีการเปลี่ยนซิลิโคนการ์ดจอไว้แล้วนะไปดูกันได้ ส่วนตรงพัดลมในเคสนะครับถ้าผ้าเช็ดฝุ่นออกไม่หมดนี่เนี่ยก็ใช้ cotton bud เนี่ยค่อยๆขัดๆถูๆออกได้เหมือนกันสำหรับ CPU วิธีทำความสะอาดเนี่ยก็คือต้องแกะ sink ออกมาก่อนนะครับเอาตัว sink เนี่ยมาเป่าฝุ่นเช็ดทำความสะอาดได้เหมือนกันนะครับด้านใต้ตัว sink เนี่ยสามารถใช้ตัวน้ำยา Contact Cleaner นะครับฉีดทำความสะอาดได้นะ ส่วนตัวชิป CPU ในเมนบอร์ดนี่เนี่ยจะเห็นว่ามันมีคราบตัวซิลิโคนอยู่อันนี้ก็คือต้องใช้ตัวน้ำยา Contact Cleaner นะครับฉีดลงไปเลยแล้วก็ใช้ทิชชู่เนี่ยค่อยๆเช็ดออกนะ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำสะอาดตัวเมนบอร์ดกันบ้างนะครับถอดสายไฟอะไรออกให้หมดเลยนะครับจากนั้นก็ใช้แปรงค่อยๆปัดฝุ่นตามซอกต่างๆนะที่อยู่ตามเมนบอร์ดเนี่ยโดยเฉพาะตรงซอก PCIe หรือว่าตรงภาคจ่ายไฟเนี่ยค่อยๆปัดนะครับผมพอปัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้น้ำยา Contact Cleaner นี่แหละเจ้าเดิมนะครับฉีดละเลงบนตัวเมนบอร์ดได้เลยนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้สักพักร้อยมันแห้งก่อนนะพอเราทำความสะอาดเมนบอร์ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาใส่ตัวซิลิโคน CPU กันนะครับซิลิโคนเนี่ยจะทาเป็นเม็ดข้าวโพดจะยิงเป็นตัว X หรือว่าจะปาดให้เรียบอันนี้ก็แล้วแต่เลยไม่มีสูตรตายตัวนะครับอันนี้คือหยดเป็นเม็ดข้าวโพดก็พอหยดเสร็จแล้วเนี่ยก็ประกบ sink เดิมเข้าตามเดิมส่วนตัวแรมนะครับวิธีทำความสะอาดเนี่ยก็คือต้องขัดตรงหน้าสัมผัสนะครับจะใช้ยางลบถูลบออกหรือว่าจะใช้น้ำยา Contact Cleaner ฉีดเอาก็ได้เช่นกันนะขจัดพวกคราบออกไซด์ที่ติดตามตัวหน้าสัมผัสของแรมขั้นตอนต่อมาทำความสะอาด power supply นะครับอันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่ามันมีสายไฟระยงระยางนะครับก็คือถอดน็อตที่ยึดติดกับเคสออกมาดึง power supply ออกมาไว้ข้างๆกันนี่แหละเช็ดทำความสะอาดตรงที่ power supply อยู่นะครับฝุ่นจะค่อนข้างเยอะนะใช้ blower เป่าฝุ่นหรือว่าผ้าเช็ดเอาก็ได้นะครับส่วน power supply เนี่ยถ้าจะเป่าฝุ่นออกนะครับต้องใช้ตะเกียบเนี่ยทิ่มลงไปตรงตะแกรงนะครับเพื่อให้ใบพัดมันหมุนนะแล้วก็ใช้ blower เนี่ยเป่าออกได้เลยนะครับเป่าฝุ่นออกไปนะแล้วก็ถ้ามันถอดตะแกรงได้นะครับไม่ติดตัววอยประกันนะก็ถอดตะแกรงออกได้เลยนะครับใช้พวกผ้าเนี่ยค่อยๆเช็ดตามใบพัดใช้ cotton bud ค่อยๆถูออกประมาณนี้ power supply นี่ก็จะกลับมาสะอาดเหมือนใหม่เลยสุดท้ายเนี่ยพอทำสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประกอบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้าที่ตามเดิมนะ แล้วก็จบด้วยขั้นตอนสุดท้ายนะครับเช็ดกระจกด้วยผ้าหมาดนะเช็ดทั้งด้านในและด้านนอกเลยนะครับเนี่ยเช็ดไปเช็ดไป ปึ๊บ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 แล้วก็ตามด้วยผ้าแห้งอีกทีนึงเป็นอันเสร็จนะประกอบกับเข้าที่ จับดีๆนะครับกันตก ขันแค่พอตึงมือก็พอนะไม่ต้องขันแน่นมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าใช้เวลาทำความสะอาดนานมากนะอันนี้คือทำตั้งแต่บ่าย 2เสร็จอีกทีคือ6 โมงเย็นเลยทีเดียวนะครับนั่งเก็บรายละเอียดปัดใบพัดพัดลมเนี่ยโอ้โหปัดไปปัดมานี่ก็เพลินดีเหมือนกันนะคือพอทำเสร็จเนี่ยรู้สึกดีมากนะครับจากฝุ่นที่เคยแบบเยอะๆด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจำได้ไหมที่แบบเห็นเป็นฝุ่นจนไม่เห็นพัดลมด้านในตอนนี้คือปัดออกมาแล้วนะครับก็คือฝุ่นหายหมดเห็นพัดลมด้านในสีขาว3ตัวเลยนะเหมือนเราซื้อคอมมาใหม่ๆเลยนะครับซึ่งการทำสะอาดคอมแบบนี้เนี่ยจะช่วยลดอุณหภูมิตัวเครื่องได้ด้วยนะครับจากฝุ่นที่มันสะสมมานานๆนะพอเราเป่าฝุ่นออกไปเนี่ยอุณหภูมิการทำงานของตัวเครื่องเนี่ยก็จะลดลงด้วยนั่นเองก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการทำสะอาดคอมพิวเตอร์นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟกันด้วยผมบอลคอมคราฟขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับผม